ให้ดูขนาดนะคะ ใหญ่มาก
อยากสัมผัสกับความเป็นชาวใต้เราก็ต้องมากินกาแฟโอยัวโกปินะคะ สภากาแฟยามเช้า วันนี้อัลฟาพามาที่เรียบแม่น้ำตาปีเลย บรรยากาศที่เข้ามาแล้วเหมือนหลุดมาอยู่อีกโลกหนึ่งทั้งที่อยู่ในเมืองเลยนะคะ ประวัติศาสตร์ของคนที่นี่มีทั้งสถาปัตยกรรมงานศิลปะที่ถ่ายทอดวิถีชีวิตนะคะ
ศิลปินที่เขามาวาดตรงนี้เราว่าเขาอาจจะอ้างอิงจากความเป็นเมืองอยู่แล้ว เพราะว่ามีรูปน้องหมาน้องแมว มีความโบราณที่เขาเก็บสะสมไว้เนี่ยอะไรพวกนี้เราไม่เคยเห็นนะเราเกิดมาแต่ฮอนเนี่ยรู้จักฮอลส์แต่ว่าแพ็กเกจนี้ไม่รู้จัก เฮ้ย แล้วมีแบบนี้ค่ะ อีกหลายๆซอย ไม่ใช่แค่ซอยนี้ด้วย
นั่งลงปุ๊บมีชาเสิร์ฟปั๊บทันทีเลยยังไม่ได้ออเดอร์ด้วยซ้ำนะคะ แล้วชาคือดีไม่ไก่กาเลยนะคะ เข้มข้นมาก ได้ยินเสียงคุณลุงนะคะ ในสภากาแฟโต๊ะข้างๆเมาท์มอยคุยกันมันรู้สึกถึงบรรยากาศที่เข้าถึงความเป็นชาวใต้จริงๆ
อันนี้คือโอยัวนะคะ ซึ่งในเมนูเขาจะใส่น้ำตาล แต่ของอัลฟาสั่งแบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะ มาลองดูกันว่าโอยัวซึ่งก็เป็นกาแฟโบราณร้อนนะ จะเป็นยังไง กลิ่นมีความไม่ไหม้นิดนึง เมล็ดไม่ไหม้ ให้ทุกคนนึกภาพเหมือนโอเลี้ยง แต่เป็นแบบโอเลี้ยงร้อน แล้วก็ขมเลยนะคะ อร่อยค่ะ ขนาดนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก มาดูไส้ข้างในค่ะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน สั่งไข่แดง แล้วก็สั่งมาสองไส้นะ กับอีกอันนึง ทุกคนดูขนาดก่อนนะ นี่แค่สิบสามบาทนะคะ หมูสับอะ ไส้ร้อนๆ ไม่ได้น้อยเลยนะคะ สิบสามบาท อืม เหมือนขนมโบราณอะไรสักอย่าง เหมือนขนมโบราณอะไรสักอย่าง ไม่เคยกินตอนเด็กๆอ่ะ ที่ไม่ใช่อยู่ในซาลาเปานะ มันอยู่ในขนม อ่ะ ลองหมูสับ โอ้โห หมูสับคือชนะเลิศ แป้งนุ่มมากค่ะ แป้งนุ่มมากๆ อืมไข่แดงด้วยนะ อืม อืม
Good morning, good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to
ส่วนนี้เป็นของคุณผู้ชายเขา แน่นอนต้องเหยาะนะสี่เหยาะ อันนี้ไปอีก
ส่วนของคุณผู้ชายก็เป็นไข่ลวกกับข้าวต้มปลานะคะ คือต้องบอกว่ามันอร่อยแบบคลาสสิกนะคะ
โอ้ยสดสดสด
ด้วยบรรยากาศด้วยแหละมันทำให้ทุกอย่างมันดูลงตัวและอร่อยมากขึ้น
ส่วนอันนี้ก็คือชุดขนมจีบนะคะ มีห้า ซึ่งเราไม่รู้ว่าแป้งแต่ละอย่างเนี่ยมันต่างกันไหมเนาะ จิ้มขอพริกโชว์ก่อนนะ อันนี้สีของมันออกเทาๆหอมหมูมากเลย ขอลองจิ้มกับซอส กินกับซอสพริกก็เข้านะคะ นี่อ่ะขอลองอีก สีชมพูไม่รู้ว่าข้างในเขาต่างกันไหมนะ หรือว่าแป้งข้างนอกเท่านั้นที่ต่าง เอาแบบเปล่าๆไป หอมมากเลยค่ะ ดูเครื่องเขาไม่ได้มีแค่หมูนะเขามีเขียวๆเขามีส้มๆสมแล้วค่ะที่เป็นร้อยปี
กว่าจะได้ถ่ายข้าวต้มปลาก็คือเกือบหมดแล้วนะคะ
จะหมดแล้ว
คุณนัทบอกว่าความอร่อยมันอยู่ที่พริกน้ำส้มอะไรสักอย่างซึ่งเราก็เรียกไม่ถูกนะคะ ร้านนี้เราสังเกตว่ามันมีสูตรเด็ดสูตรลับที่มันไม่เหมือนที่อื่นจริงๆอะแน่นอนว่าสายกินจุแบบอัลฟาไม่สามารถหยุดความหิวได้แค่ร้านเดียวเรามาต่อที่ตลาดแม่ครู ซื้อไก่ไปจุกๆ แม่ค้าน่ารักใจดีมากเชียร์ขายเก่งมากด้วย
ตลาดแม่ครูนะคะแม่ค้าน่ารักมากเลยไก่ต้องอร่อยแน่ๆ
และยังคงตั้งหน้าตั้งตาไปกินร้านนู้นร้านนั้นร้านนี้ไม่หยุดเลย ยังไม่เจอร้านไหนที่ข้าวแกงใต้ไม่อร่อยก็เหมือนภาคใต้อะเนาะแล้วน้ำพริกกะปิของเขาเป็นเอกลักษณ์ทุกร้านมีผักเหนาะแถมฟรีให้กินทุกร้านด้วยมหัศจรรย์มากสำหรับคนชอบทานผักแบบดิฉัน ส่วนอันนี้จะเป็นมื้อดึกแล้วนะคะ นั่นก็คือข้าวขาหมูและต้มเล้งเฝ้าว่าคนใต้เขาทำเครื่องแกงถึงทุกเมนูจริงๆนะคะรสจัดจ้านมากใครที่อยากมาตามเช่นเคยเดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้ในช่อง description นะคะคลิปต่อไปจะพาไปชิมร้านไหนกด subscribe ไปได้เลย
Good morning, sun.